อ่าสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้จะสอนวิธีหาเงินนะครับหาเงินไปเที่ยวหมอนวดนะครับ อ่าไม้แรกผมขอไปแดงเลยนะไม้แรกนะ เอาของมันหมาดเลยนะไม้แรกนะ ถ้าอย่างนี้นะน้ำน้ำเงินมานะผมกดแดงมาก่อนเลยนะมั่นใจนะไม้นี้มั่นใจนะ โอกาสมีออกเหมือนกันครับโอกาสมีออกเหมือนกันนะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะไม้นี้นะ ไม่แน่เหมือนกันนะครับไม้นี้เปิดมาลองดูครับ ใครสนใจเล่นเว็บเดียวผมนะครับลูก้าขับหนึ่งหกแปดเลยนะครับเว็บนี้มั่นคงแน่นอนครับมีสล็อตคาสิโนทุกอย่างเลยนะครับใครสนใจนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับมาไม้แรกก็บวกเลยนะครับสามพันสี่เลยนะครับ ไม้ต่อไปผมขอไปแดงแล้วกันนะครับ ขอส่วนกระแสไปเลยนะไม้แรกนะ ไม้สองนะไม้สองนะครับไม่ใช่ไม้แรกนะครับ ไม้สองผมขอส่วนกระแสไปเลยนะครับ อ่า มันน่าจะไม่สลับนะครับเขาไพ่น่าจะไม่สลับนะครับ ลองดูก่อนนะไม่เสียหายอยู่แล้วนะครับ ลองไป กดไปเบาๆนะครับกดไปเบาๆเลยนะครับ ใครอยากตามมาตามมาเลยนะครับจัดมาเลยนะ มาจัดมาเลยนะครับ เปิดมาสวยๆขอสวยๆนะไม้นี้ ไม่สวยไม่ได้แล้วไม่สวยไปไม่ได้แล้วนะเปิดมาโอ้โหไม้นี้อะไรครับเนี่ย โอ้หน้าแปดจั่วเต้มาแล้วโอ้โหจั่วเอ็ดมาปักเก้าเนี่ยไม้นี้นะโอ้โหสองพันห้าเลยนะครับใครสนใจอยากเล่นเว็บเดียวผมนะลูก้าขับหนึ่งหกแปดนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ